ขั้นของการ ที่เราทำสมถะเนี่ยทำสมาธินะ เราคอยรู้ทันจิตใจตัวเองนะมันจะเข้าสู่ความตั้งมั่นและเป็นกลางได้สมาธิที่ดีขึ้นมา ถัดจากนั้นเราไม่ได้ดูตัวจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางหรอก สติระลึกรู้กายก็เห็นไตรลักษณ์ของกายนะแต่เรารู้กายแล้วเห็นไตรลักษณ์ของกายได้เราต้องมีจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง สติระลึกรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ทั้งหลายนะ ถ้าจิตเราตั้งมั่นและเป็นกลางเราเห็นไตรลักษณ์ของเวทนา ถ้าจิตเราตั้งมั่นและเป็นกลางอยู่นะสติระลึกรู้กุศลอกุศลที่เกิดขึ้นเรียกว่าสังขารทั้งหลายที่เกิดขึ้น เรารู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางแล้วก็เห็นไตรลักษณ์ของสังขารทั้งหลาย เพราะฉะนั้นตรง ทำสมถะเนี่ยทำสมาธินะ วัตถุประสงค์นะเพื่อให้เราได้จิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง วิปัสสนานั้น ทำไปมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เห็นว่า ความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมรวมทั้งจิตเอง ก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์สิ่งที่เราต้องการเห็น คือทุกสิ่งนั้นนะ แสดงไตรลักษณ์ งั้นจุดประสงค์ของการทำสมถะ ทำเพื่อให้จิตตั้งมั่นและเป็นกลาง นะ จุดประสงค์ของการทำวิปัสสนานะเพื่อเห็นไตรลักษณ์ พอจิตเราตั้งมั่นและเป็นกลางแล้วเนี่ย ไม่ว่าสติจะระลึกรู้กายหรือสติระลึกรู้เวทนา หรือสติระลึกรู้สังขารที่เป็นความปรุงดีปรุงชั่วนะ กระทั่ง สติระลึกรู้จิต เนี่ยจิตตอนนี้เป็นผู้รู้จิตตรงนี้เป็นผู้คิด จิตตรงนี้เป็นผู้รู้จิตตรงนี้เป็นผู้ไปดูรูปจิตตรงนี้เป็นผู้รู้จิตตรงนี้เป็นผู้ไปฟังเสียงอะไรเงี้ยนะ เนี่ยแล้วเราจะเห็นอะไร เห็นว่า สังขารทั้งหลายทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมรวมทั้งจิตด้วย ก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์
เรียนธรรมะเราไม่เรียนด้วยการคิด เราเรียนด้วยการเข้าไปเห็น เข้าไปประจักษ์ต่อหน้าต่อตา ดูกายทำงานดูใจทำงาน จึงจะเกิดปัญญาที่แท้จริง พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2558